ครับ <coughs> ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนไปดูนะครับ พี่ไทยสายนิ่งนะครับ เมื่อกี้ผ่านมาเห็นเขาโบกมือนะครับ ก็เลยไม่ได้หยุดนะครับ แต่ว่ามากินก๋วยเตี๋ยวก่อน <laughs> วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปกลับไปดูพี่ไทยสายนิ่งของเรานะครับ ไม่รู้ว่าไปไหนหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูในกระท่อมนะครับ เห็นว่าเขามีคุณหนู
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
But I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind over.
เมื่อกี้เห็นเขาโบกมือย้อยๆนะครับเมื่อกี้นะครับ โอจะรั่นเด้ง ก็ใครจะไปรู้ว่า พี่ไทยสายนิ่งอยากกินก๋วยเตี๋ยวหนอ <laughs> โอ้หมดต้นมุไอตามเตรไหนคุณหนูน่ะ ด่าเฮ้ย
ยายใจมาไปน้องมันก็เดาหนุนปิง
นายยะมีนะ
ยายปีโบขนมหนักเลย
มันตูกี่ตัว
อันนี้ เก้าตัว
อ้าว เก้าตัวเพิ่งเลี้ยงบ่
เออตึ๊ดแต่เจ้านะตึ๊ดแต่โรยอันนี้นะตึ๊ดบางมุ้ยมอดนี้
เปิดบ้านนะ
อ่าน
เปิดให้ดูหน่อยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามอันนี้ก่อน อันเนี้ยที่ใส่น้ำมันมีจุกไหมข้างใน
ตีเมียตี
บ่ เจ้ายามันสระอ่ะดิ
ตี
มันค่อยหยดทีละนิดทีละนิด
ตีเป็นเพราะเดี๋ยวนี้ข้าหมดคนเวีย
อ๋อนี่ครับแล้วใส่แบบเนี้ยเวลาหนูกินเรื่อยๆมันก็จะลดไปเองนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่เคยเลี้ยงหนูอ่ะเดี๋ยวมาดู ว่าพี่ไทยซ่อนคุณหนูไว้ กี่ตัว โอ้ อันนี้ไปเอาพันธุ์มาจากที่ไหนนี่
จริงใหญ่ยินุ
ใหญ่นุ โอ้ใหญ่นุดังแท้ นี่ครับ คุณหนูของ ป้านุนะครับไปซื้อเขามาตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวห้าสิบอยู่มาคุณ
อ๋อเอามาขุนแต่ว่ายังไม่ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช่ไหม
พอพันไปพันลูกขนกทางขนก
นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ตรงนี้นะตรงนี้จะลงให้เต็มเลยนะครับพี่ไทยก็ทำอันนี้ด้วยนะครับจะทำเริ่มทำหลังคาแล้วนะครับ นี่ครับหนุ่มโสดนะครับมาอยู่คนเดียวเห็นพี่สายชนบอกอย่างนั้นนะครับยังไม่มีเมียนะครับ <laughs> แล้วกระท่อมตรงนี้ไปไหน รื้อไปไหนแล้ว
หรือแจ้งคือทำไม
โอ้รื้อเจงเธอทำไมทำไม รื้อออกนะครับเมื่อก่อนว่ามาเล่นกับเขาที่นี่อยู่กระท่อมตรงนี้ครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูหนูก่อนนะครับดูพ่อพันธุ์ นี่ปั๊มน้ำใส่หญ้านะครับ ก็คือถ้ามาที่นี่ก็ ก็คือเพื่อนๆเราเองนะครับ ตรงนี้มีสามบ่อโอ้โห ตัวใหญ่มาก โอ้โห มองไง นะครับแสงมันจ้าไปอ่าปิดตรงนี้ ตรงนี้ล่ะโอ้โห นี่ครับเลี้ยงก็อาหารเลี้ยงด้วยอาหารหมูนะครับเนี่ยครับ แล้วก็พวก หญ้านะครับ อ่าแล้วมาดูบ่อนี้เอาบ่อนี้ไม่มี <laughs> อ๋อเขาจับไปทางนู้นแล้วนะครับนี่เป็นพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งกับตัวเมียสองตัว อ่า นี่ ตัวนี้อ่าตัวนี้ก็พ่อพันธุ์ โอ้นี่ตัวผู้ทั้งหมดเลยนะ ไอ้ขังเจิงนี่ตัวเมียหรือตัวผู้เนี่ย
นี่ผู้มุ้ย
อ๋อแต่ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ก็ตัวเมีย สองตัวตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งกับสองนะครับอุ้ยผมอยากมีแบบนี้มากเลยเราปัวแล้วนะครับ
ว่าเลยอ่ะ ปลายปลายปลายยันกึม
<laughs> นี่พี่ไทยพี่ไทยดูด้วยพี่ไทยบอกว่าต้องใช้คาถาของอาจารย์กึมนะครับถึงจะได้เมียนี่ <laughs> เอาปิดนะ อาหารเป็นอาหารอะไรเดี๋ยวถามก่อน
มือคุณ
อาหารหมูขุน มันกระสอบละกี่บาท
ซื้อเป็นสอบสอบละ แปดร้อยเจ็ดสิบ
แปดร้อยเจ็ดสิบอ่ะปิดนะครับเดี๋ยวมันตื่นนะครับอันนี้ใช่ไหม
เออ นี่ต้นติงโมสุขาวกัน
กระสอบละแปดร้อยเจ็ดสิบ
เออสี่ร้อยสี่ร้อยเจ็ดสิบ
โอ้ อ๋อสี่ร้อยเจ็ดสิบ หมูขุนหมูเบอร์อะไรเนาะนี่
ดิ้งต้นเคยเบาอี
ไม่ใช่หนึ่งสี่ไม่ใช่หนึ่งศูนย์สี่ดีนะ ปกติเขาขุนเขาจะใช้หนึ่งศูนย์สี่ดี
ดิ้งจำบานบานบึก
ให้ไขมันมันเยอะ
ดิ้ง
อ่ะไม่เป็นไรนะครับก็เป็นเป็นว่าอาหารหมูขุนแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้ผมมาผมไม่ได้มาตั้งนานแล้วนะครับ กี่ปีแล้วพี่ไทย ผมไม่ได้มาเนี่ยกี่ปีแล้วเนี่ย
เจ็ดปีบ่
ประมาณเจ็ดปีโอ้ยาวขนาดนั้นเลยนะ
เออ
นี่ครับเมื่อก่อนนะผมมีนาอยู่ตรงนี้เวลาผมไปทำนาผมจะ แวะมาเล่นตรงนี้ แวะมาเล่นมานอนเล่นตรงนี้นะครับ แล้วก็พี่ไทยก็พี่ไทยนี่สายดีมากนะน่าน่าทำเป็นแฟนนะ
หืม
ใครสนใจก็ติดต่อพี่ไทยได้นะ มีเบอร์โทรไหม
เฮ้ย
มีเบอร์โทรไหม นี่ครับพี่ไทยอยู่บ้านกลางวันก็ นี่ครับอันนี้เปิดน้ำใส่ใส่บ่อปลาหรือเปล่าเนี่ย
ដាក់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 ដពៅ
อ๋อใส่เปิ้ลโอ้ยใส่ฟักทองบางอื้อนะครับ แล้ว
ជា
อืมให้มันให้มันเย็นนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลาด้วย ปลาเลี้ยงปลาอะไร
เรียกไปดูเล่น
อ๋อเลี้ยงไปดูเล่นแต่ว่าร้อนไม่ต้องไปหรอกมั้ง
ความสุขความสุข
เนาะ ความสุขของคนหนุ่มวัยกำลัง กลัดมัน <laughs> นี่ครับแล้วก็กำลังเริ่มเลี้ยงหนูนะครับแล้วก็โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์หมดเท่าไหร่
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นทั้งเจาะด้วย
พร้อมใช้
อ่ะพร้อมใช้อันนี้ของของอะไร
ของสหกรณ์
อ๋อของสหกรณ์ห้าหมื่นนี้ใช้ได้เลยแล้วเราผ่อนจ่ายยังไง
ผ่อนจ่ายปีละหมื่นนิด
ผ่อนจ่ายปีละหมื่นนิดๆนะครับ ท่ออ่าเจาะลงไปท่อกี่นิ้ว
ๆหกนิ้ว
หกนิ้วนี่ครับเดี๋ยวผมจะต้องมาเอาตัวอย่างเขานะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ นี่ครับห้าหมื่นนะครับ ออกดีไหมพี่ไทย
เรียกเรื่องไหน
อ๋อ ไม่ใช่รถคัน สองคันนั่นบ่
นี่
นี่ครับท่อขนาดนี้เลย ห้าหมื่น ท่อหกนิ้วนะครับ ห้าหมื่นพร้อมใช้ แผงโซล่า ไม่มีแบตเตอรี่ป่ะ ไม่ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวดู ชุด control แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับชุด control เขาอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแผง mono ใช่ไหม ผมก็สนใจเรื่องโซลาร์เซลล์เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็อย่างว่าแหละเราไม่มีทุนนะครับก็ซื้อทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เป็นแผง mono นะครับ อ่ะ กี่วัตต์เนาะเดี๋ยว สามร้อยสี่สามร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ อืมผมก็สนใจเรื่องแบบนี้นะ นี่ครับ ปลีกวิเวกมาอยู่กระท่อมคนเดียว <laughs> พี่ชนว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็เลี้ยงหนู บรรยากาศดีมากนะครับ แต่ก็ไม่มีแฟนสักที
เดไม่ระวังแล้ว เออตรงนี้
นะครับเดี๋ยวมาดูพี่ไทยให้อาหารปลาดุกนะครับ ดีครับโอ้โห ดีครับพอว่าแหละพี่ไทยสายนิ่งครับ มาแล้วกี่ตัวเนี่ย
เก้าร้อยกว่าตัว
เก้าร้อยกว่าตัว ไม่กลัวเขามาขโมยบ่
มีอะไรเฮียนที
<laughs>
ได้เฝ้าตลอด
อ๋อ พี่ไทยเฝ้าตลอดนะครับลึกไหมเนี่ย ลึกกี่เมตร
ตัว
สมัยจิงกวง
หนึ่งเมตรหนึ่งเมตร
อ่าหนึ่งเมตรนะครับสมัยจิงกวงนะครับหนึ่งเมตร เมื่อกี้ว่าจะไปแล้วนะครับปลาก็เริ่มโตแล้วนี่กี่เดือนแล้ว หนึ่งเดือนเต็ม โอ้โหนี่หนึ่งเดือนได้ขนาดนี้ถ้าสองเดือนก็ขายเลยดิ เออเนาะสี่สิบห้าวันใช่ไหม อ่าสี่สิบห้าวันพันอะไรเนี่ยปลาดุกอ่ะ รัสเซียโอ้รัสเซียโตเร็วนะ อ่ามาอีกแล้วตัวแสบ <laughs> เอาตัวนำโชค อ่ะครับไปกันต่อครับ อ๋อ ดีครับโซลาร์เซลล์ห้าหมื่นครับ ใช้จนท่วมครับ <laughs> ฮะ
ดึบเสริมสบาย
อ๋อ นี่ใส่ให้มันชื้นไปหาต้นมะม่วงนะครับ เจ้านี่นะ อ๋อไม่เยี่ยมเจง อ๋อ
ส่งง่ายเลยส่ง
<laughs> อันนี้ติเลียตู้แจ้ง นึกว่าจะต่อตรงนี้ อ๋อแค่นี้เอง นี่ครับก็ปลูกฟักทองด้วยพริกอ่าบน เรียกอะไรอ่ะบนคันสะนะครับพริกของกินเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าอยู่คนเดียวก็ไม่ต้องปลูกเยอะนะครับเพราะว่าพี่ไทยก็ไม่ได้ไปขายที่ไหนก็ปลูกแค่กินเองนะครับ เอาละครับเดี๋ยววันนี้ เอาแค่นี้นะครับเพราะว่าพี่ไทยมีธุระนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปกันแล้วนะครับ พี่ไทยจะไปนาคใช่ไหม อ่ะงั้นไม่รบกวนพี่ไทยแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ไทยนะครับขอบคุณครับครับวันนี้แวะมาดูคุณหนูเมื่อไหร่จะมีเมีย <laughs> ต้องไป
Try to fight it, but you can't even feel it. Try to deny it, but it's coming for someone you love. Not the wisest to deceive it. Can I hide away above it all? In the silence, it's conceited, 'cause it believes that we're defeated. To our surprise, I believe.